สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้สองบ่าวพาพี่น้องไปหาเห็ดก่อแดงคือเก่าครับผมเห็ดก่อแดงเห็ดร่วมทั่วไปครับผม
วันนี้สองบ่าวก็พาพี่น้องขึ้นดอยเก่าครับผม
แมนครับผม
บรรยากาศมื้อนี้ก็เย็นสบายครับผม
หมอกลงย่างคักครับคุณเจ้านี่ครับผม
บ่ได้แจ้งเปิดหูเปิดตาซ้ำเนาะ
แมนครับผมสองบ่าวก็ยังอยู่พิกัดเก่าพิกัดเดิมเด้อครับผมอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ครับปะสองบ่าวสิพาพี่น้องไปหาเห็ดครับผม
ไปครับผมมุ่งว่าวันนี้สมาหน่อยมาไหนไปแล้วครับพี่น้อง ไปครับ ถึงแล้วครับ
สองจุ่มแรกแหกมันครับผม
สามจุ่มหมดเลยนี่
แม่นบ่
นะครับ แม่หดจุ่มจีหน่อยๆมันก็ขึ้นมาอีกครับผม
แม่นครับ
ผมนี่ก็มีแต่จุ่มอยู่แล้วครับผม
อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับผม
แม่นครับแต่ใครอยู่ช่วงสายๆมากเพิ่นแดดเนาะ เห็นแดงๆไหมทีครับ สีแดงมานอน บ่ได้แล้วครับ
เมา
สองดอก
ครับ
นี่นะครับ
ตั้งเจนเทินอยู่กลางเดินครับผม
ดอกงามแห้งครับไง ทองขาวๆเลยครับนี่
งามเนาะ
เมนครับ
มีแต่จุ่มๆเลยครับ
เมน โฮมมีแบบหลายครับพี่น้อง
สีแดงตรงเลยครับหนาว่าในแตกเลยครับผม
พอแดดยังว่าท่านนี่เผาแห้งเนาะ
แม่นครับ
มีแต่จุ่มครับผม พี่ครับเป็นจุ่มเลยครับ ทีละ ทางผีก็มีครับ
กำลังบานใหม่ๆครับผม
พี่หน่อยก็เห็นไวลายอยู่เด้อพี่น้องนี่ ทางหุ่นก็มีครับ นี่เงาใหม่ใช่ไหม
ปาด
พี่ครับ เป็น CG ด้วยครับนี่
เห็ดน้ำหมอกครับผม
เมนครับ นี่ครับ สามจูมครับผม ขึ้นมาไม่หลายแห้งครับนี่ ไปห่มไหนก็มีแต่จูมครับผม
นี่นะครับ
พี่ก็มีเด้ พี่ เหงาพี่อีกดอกหนึง
ขนาดหนาวก็ยังมักออกอยู่ครับผม
เนียนครับผม
แต่ว่าเห็ดก่อนี่หนาวทางอุบลเขายังได้เก็บอยู่เนาะ
เนียนครับ แต่หนาเพิ่งสีแตกจักหน่อยเนาะ
เห็นครับผม
อีกสองจุ่มครับผม จุ่มน้อยๆเพิ่น
ทางใดอีกบ่
ทางใต้ดีครับ โอ้ดอกนั้นบานเปิงเครื่องที่ใต้คอนนะบ่ได้แล้วขึ้นนะ
ได้บ่
นี่จีน้อยๆเพิ่นขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ นี่ครับ
พี่จูมันใหญ่ขึ้นบ้าง
ที่ไหนบ่นี่โอ้
ได้อยู่
ได้อยู่ครับนี่จุ่มนึง อีกทางใต้ก็มีครับ
สภาพอากาศกำลังได้ครับดินบ่ทันได้แห้ง หลายเด้อครับผม
ฝนยังตกมาเรื่อยๆอยู่เด้ จะจุ่มอ้อยต่อยอีหลีฝุ่นจุ่มนึง
ผู้ใดได้จูมนี่เฮ็ดตะหมอกนี่เฝ้า ทักมาเด้อครับผม
แซ่บอีหลีครับเห็ดน้ำหมอกนี่ครับ
ปาด
ผมมี3จุ่มครับผม มีแต่จุ่มงามๆเลยครับ ตั้งใจเลยครับ ผมนี่ก็บ่ค่อยเห็นเนาะโดนๆสิพอเที่ยวครับผม
เห็นครับ
เกิดน้ำพ่นนะครับพี่อีกดอกนึงครับ
เป็นได้จุ่มๆเนาะ
แม่นครับผมมีแต่จุ่มอ่อยต่อยเลยครับ ก็เห็นอยู่ 2-3 จุ่มครับผม
นี่เด้
เอายังมีอีกตัวนี้ จุ่มหนึ่งครับ ตัวนี้ก็น้อยอยู่ นี่ครับผมอุ้ย สามดอกครับผม นี่
นี่ดอกนึงเบา
นี่ อันนี้แทะขาเพิ่นครับ
คุณ ได้บ่
ไหน
โอ้ยขอแนมผิดตัวนี้
โมเมน อันนี้เนี่ยดอกไม้บ่ ที่ละครับเต็มโพนเลยครับผม เห็ดตะไคร้ครับ นี่
กำลังขึ้นใหม่เต็มโพนครับ
เมียนครับผม นี่ ผมเป็นหน่อยๆเด้อครับนี่
อีกจุ่มหนึ่งครับ
พุทธทางผมก็มีครับ
จุ่มนี่
นี่ละ แฝดด้วยนี่นาน เดี๋ยวพ่นคุณก็มีครับผม ออกไม่คักๆนี่แดดก็เริ่มมาแล้วครับ
โอ้ยเม็ดหน่อยครับผม
นี่ไง อ้อมพ่นเลยครับผมเล็กน้อยนะ
มาออกข้ากออกแง่เทละบานพี่น้อง
นี่พี่เอาตัวพี่ก่อน
นี่ก่อน
มึงไง พี่แมนเบิดเลยครับพี่
คุณหน่อยพี่น้อง
<laughs> นี่เก็บอีกโดนครับนี่
ซ้ำนี้กำลังแสบครับผม
แมนครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ขึ้นไม่ไหลครับพุ่นจุ่มหนึ่งหูได้บ่นี่
ได้แบบว่า กำลังดอกน้อยอยู่เอาได้อยู่
เอาได้อยู่นี่ ลงไว้ใส่ดอกนึง ก็ตั้งเริ่มออกไหมครับผม กำลังขุดดินขึ้นมาใหม่ๆนะครับ จุ่มนึง โอ้ย
โอ้ย
นี่ครับ สามจุ่มตั้งเฮี้ยงกันเลยครับผม
ได้บ่นี่
ตัวนี้บ่ได้ครับ จุ่มหนึ่งครับ นี่สองจุ่มครับผมนี่ พี่จุ่มหนึ่ง ก็เริ่มขึ้นมากแล้วครับผม
กำลังขึ้นใหม่ครับ
บาดพี่น้องมาเบิ่งโฮมนี่ครับ
โพดโพ่อีหลีครับผม
อุ้ยนึกว่าโฮมนี่สิบ่ออกแล้วครับนี่
คุณอ่ะ
อุ้ยพี่ครับพี่
ข้างล่างก็มี
พี่ครับ อุ้ย มา มีแต่จุ่มจุ่มจุ่มง่ายไงครับพี่น้อง
โอ้ย
พี่ล่ะเอาถอนนี้ก่อน นี่จุ่มนึงครับ
มาออกหลายทีละบาทพี่น้อง
เมียนรอบนี้ออกคักแห้งครับ นี่ ดอกเอาไว้ก็ได้ครับผม ตัวนี้
บ่ได้ครับผมเน่า
บ่ได้เบิดเลยครับ ดอกนึงครับ อุ้ยสองดอกต้นนี้ ปีนี้ก็ได้เก็บรอบนี้แหละครับได้หลายจังๆห้อง ข้างในก็มีอีกเลย หุ่นมึงไง
โอ้ยได้บ่น้อครับผม
อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เป็นจี้จีกันเลยครับ
ฟาดครับพี่น้อง
มึงไงครับ อุ้ยสมาโผดโพดเลยพี่น้องนี่ ออกมาตัดขาทั้งนอกครับ ออกหลายแห้งครับโฮมนี่รอบนี้
ครับ
อีกโฮมหนึ่งครับนี่3 ดอกครับ
งามคักงามแน่เนาะ
นี่ครับอันนี้ก็กำลังบานใหม่ๆเด้อครับนี่ไงทองขาวจั่วเลยครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัด้นี้
โอ ยมึงครับว้าเต็มเดินเลยครับพี่น้องไง
เฮ
โอ้ย้
ย มาคักมาแน่เถอะละบ้านพี่น้องมัน
มีแต่จุ่มอ้อยต้อยครับผม จุ่มงามๆครับผม
โอ้ย
นี่
เต็มหุ้มอยู่ครับผม
นี่ครับ ขายาวขาดลาดครับนี่ บ่ได้เบิดเลยครับนี่ นี่ได้อยู่ครับดอกนี้
โอ้เสียดายเนาะ
ดอกนี้บ่ได้เป็นเสื้อครับผม
ปล่อยเป็นเชือกครับ
มี พี่ทั้งพี่ก็มีครับ ข้างบนได้มาฟังนี่สองมือแล้วเนาะ
แม่น
ทางไตก็นี่ นี่
ใช่บ่ละบ่าว
ดอกนี้ก็บ่ได้ครับผมนั่น เป็นเสื้อ นี่เหรอครับ นี่ครับ จูมีแล้วครับพี่น้อง
ป๊าด
นี่ โอ้ ย ไปห่มในกระเพาะแต่จูมเด้อครับมื้อนี้
พูดหน่อย
จูมใหญ่ๆบิ๊กๆเลยครับผม
เอาดอกนี้ก่อนเบา
พี่สองดอกทั้งในอยู่ครับ
ดอกนี้ได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่ บ่ได้มากแค่มือสองมือ บานถิ่มเบิดเลยครับนี่
โอ้งามอยู่
โอ้ งามอยู่ครับ มาห่มนี่บานเนาะ
แม่นครับ
ไม่ดึงบ่ขึ้นนะครับ นี่เห็นอยู่สองดอกครับผม
จุ่มหนึ่งครับผม
อยู่ข้างทางยางเลยครับ ติดครับขาเพิ่น อีกดอกนึงครับ
เห็ดไข่ก็ออกบานครับผม
เนียน
พี่
อุ้ย มีจีหน่อยบ่ดัน
กำลังออกไหม หลายอยู่จีหน่อย
เนียนครับ อีกดอกนึงครับ กำลังดอกงามๆเด้อครับนี่
แม่นครับ
จีหน่อยเพิ่นก็มี
ป๊าด
ผมนี่ดอกใหญ่แห้งครับผม
อุ
อุ้้
ย
ย
หวานจ่วยๆด้วยครับผม
เมียนครับพี่จุ๋มนึงครับ ทีละ ดอกแดงองตรงเลยครับนี่
แม่นครับ
มีแต่จุ่มแล้วครับผมนี่ ทีละกำลังขึ้นมาครับ จุ่มที่ เพื่อนกำลังอ่อนน้ำแนวนี่เนาะ
แม่นครับ
อยู่เริ่มมันสิครับผม
นี่ครับผม สองบ่าวกระทายเนื้อหาแบบเดียวกันกับสองใหญ่เด้อครับผม
แมนครับผม
เพื่อกันมิจฉาชีพแฮกซ่องใหญ่ของสองบ่าวไปเนาะ
แมนครับผม
ก็ยังเหลือซองหน่อยไว้พี่น้องได้รับชมอยู่ครับผม
แมนครับ
เพราะว่าผู้มือนี่มิจฉาชีพระบาดแห้งครับต้องมาระมัดระวัง
หลายแห้งครับพี่น้อง
ครับ
ก็เลยเฮ็ดเพื่อไว้ครับผม
ครับ
กันไว้ดีก็แก่ครับ นี่ครับ มีน้ำคลองน้ำไหลด้วยครับนี่ ดอกงามๆครับผม
โอ้ย
นี่ล่ะ แต่ละดอกครับ
ยังมีอีกครับผม ข้างล่างครับผม พอยางด้วยวะ
เอาดอกใดก้อนดอกใส่บ่
แม่น
ตรงขึ้นแม่งเครื่องก่อนจังแนมเห็นเนาะ
ใช่ล่ะนี่เปล่า อีกสองจุ่ม
กำลังบูดินขึ้นมาใหม่ๆนะครับนี่ ใช่ละทุกทีเลย เห็นครับไป ดอกน้อยๆขึ้นใหม่ๆนี่เอาบ่ได้นี่ก็หลายเด้อครับพี่น้อง ปาดพี่น้องมาเบิ่งครับนี่1 2 3 4 5พี่6ครับผม
7 8
พี่7 8
โอ้ย
โอ้ย
มาเบา จวดเลยครับผม หลายแห้งครับ
บ่รอสาแล้วครับ พี่ที่เหรอครับ
ดีเปล่า
ออกจังดีครับพี่น้อง พี่ครับพี่อีก
เห็ดหยังมาออกย่ามในบ้านพี่น้อง
เนียนออกทรงถ่ายเนาะ
แม่นครับ
ฤดูกาลสุดท้ายแล้วครับของเห็ดครับผม ถึงเท่านี้ครับ พี่ งามแห้งครับ มาพี่อีกบ้าง พี่ มันตีแล้วครับพี่น้อง อีกมีอีกบ้าง
ใช่
พี่ ถ้าตรงแนมดีๆนะบัดนี้ เนี่ยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ดอก
โอ้ย มาคักมาแน่แถวบ้านพี่น้อง
ออกจังแล้วครับพี่น้องเอ้ย พี่ มาครับ
ปาด
มึงเนี่ย อุ้ย มึงที่ล่ะ จุ่มหนุนล้วนเลยครับวันนี้ โอ้ย
พุ่นครับเพิ่งอยู่โอ้ย
พุ่น เป็นเพิ่งเลยครับพี่กับแม่นพี่ โอ้ย
พุ่นนะ ที่ล่ะโอ้ย โพดโพบักโม่บักแตงบานพี่น้อง
มี มึงนี่ อุ้ย เห็นอีหยังก็จะมาพูดแท้
ครับสวยจัง
โอ
พี่ โอ้ย
้ ย อุ้ย เป็นสันๆเลยครับ อุ้ยได้แต่ดอกแล้วครับดอกนี้ อุ้ยปวก
ขออนุญาตเด้อครับ
แม่นครับผม
เห็ดกำลังออกใหม่ครับผม
ผมเดียวกันเด้อครับนี่ พี่ มีแต่จูมครับผม
หินกระซุ่มซุ่มเด้อครับผม
พี่แม่นครับ มึงนี่ครับ
ปาด
เฉพาะผมนี่ก็เกือบ30ดอกแล้วครับผม ผมนี่กระจังอยู่แล้วครับพี่น้อง
10 กว่าดอกครับผม
เมียนครับผมพี่บ้า พี่เมียนหน่อยเพื่อน ได้อยู่แต่ขาเพื่อนอาจจะบ่ได้ครับผม นี่บ้าง
หลายแห่งครับผม
รอบนี้สิออกจางแห้งเนาะ
แม่นครับ
ไปทางเครื่อง
พี่ครับโอ้ย
แต่ละดอกครับผม ขาเพิ่น
โอ้ย
แล้วนี่อีกดอกนึง นะ
นี่วะ นี่วะ
ต่างเดินเถินอยู่ทั้งเถิน
ฟังเสียงก้อนหินครับผม ได้ปะ
อุ้ย ยังทันเบิดเด้
เอ๊ะ
พี่
ได้แล้วครับเพื่อน
พี่ล่ะ ท่านก็ดอกน้อยเอาท่านได้ครับ พี่จุ่มหนึ่ง
มันในโปรดีเนาะ
นี่ครับ แต่ดอกไงดิ
โอ้ย
มึงไงพูน โอ้ยเป็นสั้นๆเลยครับ โอ้ย
ปาดพี่น้องครับผม โอ
มึง้ไงครับ
ย
โอ้ยพี่
มาโพดมาโพดเทระบาลนี่
โอ้ยฝุ่นทั้งไตก็มี พี่ก็มี
โอ้ย
นั่นก็มี
พี่แม่นเบิดครับผม
โอ้ย
พี่
พี่ครับ
ปาด
พี่ซ่อนกันอยู่พี่ครับ พี่ โอ้ย
มาจังคักจังแน่แท้บ้านพี่น้อง
รอบนี้จังแห้งครับผม มาออกหลายช่วงท้ายปีเนาะ
แม่นครับ
ช่วงต้นปีนี่สิออกบ่หลายครับนี่
พี่ครับจังๆเลย
แมนเบิดครับนี่ ดีป่ะมึงเนี่ย
พี่ครับ
โอ
โอ้ย้
ย
เห็นย่ำใดกับสะอ่อนย่ำนั่นครับผม โอ
เป็นแท้เล้ยครับ
ย
นี่แต่บานงามๆเด้อครับมึงเนี่ย ทองขาวขาวครับผม
โอ้ย ดีใจเด้ครับพี่น้อง
หน่อยมากทุกมือเนาะ
แม่นครับ
ใส่นะครับ เดี๋ยว จูมแบบ พูด ท่านเบิดได้ครับนี่พูด ไปพูดอีกไปทึ่งๆอีกครับ
ใช่ก่อนเปล่า
นี่ครับ
ปาด
ย้ายเลยครับ พี่มีหอดจูมผมนะ ท่านเบิดเด้
ไผ
พี่ โอ้ยสี่ห้าหก
โอ้โห้
โอ
ย
ยอลังการแห้งครับวันนี้ โอ้ยโบแมนอันนี้แดงหน่อย
แม่นบ่
พี่กวางไงต้องตัวพี่
ปาดมาโผล่มาเหลือแต่ว่าพี่น้อง
จางแห้งครับผมมึงนี่ พี่ บูดินขึ้นมาใหม่ๆเลยครับนี่ เดี๋ยวพี่ ครับ
พูดนะ โอ้ย เต็มตาครับผม
เต็มจนพูนครับผมมึงเนี่ย
มาเบิ่งผลงานของสองบ่าวครับผม
หมานคักขนาดครับผมมื้อนี้
โอ้ย
อุ้ย จุ่มแบบ แบบหลายครับจุ่มมื้อนี้
แม่นครับผม
เทิงจุ่มเทิงบานครับผม
หมานคักหมานแน่เนาะ
แม่นครับผม ช่วงเช้ามื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับพี่น้อง
สองบ่าวสิเสี่ยงกระต่าไว้ข้างล่างครับผมสิขึ้นไปต่อครับผม
แม่น สิขึ้นต่อปุกใหญ่ปุกสูงครับผม
แม่นครับ ต้องใส่พละกำลังสูงครับผม
แม่นครับ
ก็เลยก็เอากระต่าเสี่ยงไว้ครับผม
แม่นครับผม
เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับผม
แม่นครับผม
จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
แม่นครับ
ครับ จั่งใดก็ฝากจุฬาเซรั่มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องให้เด้อครับผม
แม่นครับผม
ครับ
ใส่ดีเด้อครับผม บ่มีสารอันตรายครับผม
แม่น
ไปครับผม ไปต่อกันช่วงบ่ายครับผม ไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ